ฟิน
เรามาร้องเพลงช้าๆกันเพียงตาเรามองกันเอ้า
ฟินลา ฟินลาเฟอร์
เพียงตาเรามองกัน
ฟินลา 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 ฟินลา
เพียงตาเรามองกัน
ฟิน
แพ้เสียงในหัวแล้วครับบ้านอยู่ไหน
ตรงนี้
ตรงบ้านฝรั่งซะด้วย อ๋อนี่ใกล้คริสต์มาสแล้วเดี๋ยวมีซานต้าลงมา แจกของขวัญ ไปไปส่งบ้านไหมฮะ
พี่ไม่กลัวผีใช่ไหม
มา ผีเผืออะไร มาพูดกับชายชาติทหารแล้ว
เจ็บเหรอ
นิดหน่อย ทำไมตาแข็งจังเพราะตาแข็งนี้ยายก็ยิ้มนะ ไม่นึกว่าจะหาขนาดนี้
เจ้าไอ้พายเจ้า
ไอ้แบบยา
ไอ้พายเจ้า ไอ้พายเจ้า
อะไรของมึง
ไอ้บีทีกูเรียกตำรวจตรวจเยี่ยวนะ
ไม่ต้องตรวจจับกูเข้าคุกไปเลย
ไอ้พายเจ้า
อะไร มาน่ากลัวอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้ใช่ พี่โบ
ฮะ
พี่แม่
ฮะ
พี่โบ
อย่างนี้แหละแกผัวมาก ใครอะ
พี่ไม่มีผัว
พี่ไม่มีผัว
พี่ไม่มีผัวพี่พี่พี่แม่
โอ้ทำหน้าเหมือนผีอะ
แม่ผีออก
วะ
ผีออก
อ๋อแกไม่ได้ใส่กางเกงเลย
โอ้ยเหี้ยเต๋า จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
อะไรของมึง
ไม่ใช่กูจะบอกเต๋า มึงเอาไปเลย
อืม หอนจังเลยรำคาญซะแล้ว หอนได้หอนไป อ่ะมันหยุดแล้ว
สวัสดีจ้ะ
ทำไมหนาว มันเย็นก็คือ สวัสดีครับผม เอ่อพายเต๋าฮะ คุณ อะไรอะเสียงดังนะ นี่ป่าช้านะอย่าเสียงดัง คุณ อยู่คนเดียวอะไร คุณอยู่คนเดียวไม่กลัวหรอครับมาคนเดียวด้วย
ไม่กลัวหรอกจ้ะ
แฟนเฟิร์นไม่มีใช่ไหมฮะ
ยังโสดจ้ะ
อืม ทำไมตาแข็งจังครับ เพราะตาแข็งนี้ยายก็ยิ้มมา ไม่นึกว่าจะหาขนาดนี้ คุณ แบบว่า ไม่มีคู่ใช่ไหมฮะ เราลองคบหาดูใจกันไหมแบบ แบบครั้งแรกเรายังไม่ต้องไปไปอะไรเยอะแยะมากมายเราแค่ร้องร้องเพลงคู่กันเกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ได้ไหม
ได้จ้ะ
จะร้องเพลง พูดช้าๆอย่างนี้เรามาร้องเพลงช้าๆกัน เพียงตาเรามองกันเอ้า
ฟินลาฟิน ลาฟินลา ฟินลา ฟินลาเฟอ
เพียงตาเรามองกัน
ฟินลา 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 ฟินลา
เพียงตาเรามองกัน
ฟิน
แพ้เสียงในหัวแล้วครับ จะบอกว่ารำคาญใช่ไหมล่ะ เอ้ยเดี๋ยวนี้เราไปเปิดคาราโอเกะร้องที่บ้านกันดีกว่าเดี๋ยวนี้ในโทรส่งโทรศัพท์อะไรเขามีให้ร้องในโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวไปร้องที่บ้านกันแล้วบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ตรงนี้ ตรง
เลยไปทำไมตรงนั้นเล่า ห้องน้ำเขาอยู่ตรงนั้นยังไม่กล้าไปเยี่ยวเลย นี่เก็บไว้ในกระเพาะเยี่ยวจะระเบิดอยู่แล้ว รอลิเกเลิกไปเยี่ยวปั๊มเนี่ย บ้านอยู่ตรงนู้นเหรอ
ใช่จ้ะ
ตรงบ้านฝรั่งซะด้วย โอ้นี่ใกล้คริสต์มาสแล้วเดี๋ยวมีซานต้าลงมา แจกของขวัญ ไปไหมไปไปส่งบ้านไหมฮะ
พี่ไม่กลัวผีใช่ไหม
มา ผีเผืออะไร มาพูดกับชายชาติทหารแล้ว
เจ็บเหรอ
นิดหน่อย แต่ว่าผมไปได้ ไปเดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อน
โอ๊ย
คุณเป็นอะไรฮะ
เจ็บขาจ้ะ
อ้าว เจ็บขาเดินไม่ได้สิท่า ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นคงเป็นหน้าที่ของชายอกสามศอกอย่างผม
ขึ้นตรงนี้ไม่ไหวจ้ะ
อ๋อเจ็บแผล โอเคโอเคโอเค
ไปขึ้นตรงโน้น
เดี๋ยว ไปขึ้นตรงโน้นเหรอ
จ้ะ
เออ ก็เดินได้ ไปเดินประคองมาไม่ไหวบอกเดี๋ยวขึ้นหลังเลยไป ไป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 